golikeไปที่ชอบ
สำหรับสายลุยนะครับ XL7 อันนี้คุณรู้ดีอยู่แล้วครับสำหรับ Suzuki ว่าเจ้า XL7 เนี่ยมันก็เป็นรถแนว crossover นะครับแล้วก็เป็นแบบว่า MPV crossover นั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับแล้วก็ภายในกว้างขวางอันนี้เรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้จะนำเสนอสิ่งใหม่ครับที่ทาง XL7 เพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือระบบ Hybrid นะครับแต่ว่าระบบ Hybrid จะเป็นยังไงนั้นไปดูดีกว่าครับนี่มาดูกันที่กระจังหน้ากันเลยครับมีการปรับเปลี่ยนกันอย่างชัดเจนนะครับด้วย รังผึ้งนะครับแล้วก็ บริเวณตรง กระจังหน้าที่เปลี่ยนเลยก็คือส่วนของตัวรังผึ้งตัวนี้นะครับตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็น แนววงรีนะครับอันใหม่นี่จะเป็นแนวรังผึ้งที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มตัวโครเมียมด้านล่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับส่วนอื่นเนี่ยยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ตัว daytime นะครับไฟหน้าหรืออะไรเนี่ยอันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังดูบึกบึนเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของตัวแม็กยางอันนี้ก็ยังคงแบบ ไซส์สเปคทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ195 60 16นะครับส่วนตัว กระจกก็เวลาตอนล็อกรถนะครับเดี๋ยวเรากุญแจก่อน เวลาตอนล็อกรถนี่กระจกเขาจะพับให้ นะครับแล้วนี่หน้าตากุญแจ ระบบไฮบริดจะเป็นสีฟ้าแล้ว นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับไม่ต้องบีบกุญแจนะครับ ประมาณนี้ นะครับในส่วนของตัวการเข้ารถนะครับแล้วก็ แหลกหลังคา เป็นสไตล์ของ XL7 อยู่แล้วนะครับไล่มาในส่วนของด้านข้างนะครับอันนี้อาจจะเลอะหน่อย เราไปลุยมาค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ ด้านท้ายตรงสปอยเลอร์ด้านหลังไม่มีมาให้นะครับน่าจะ มีสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้เพิ่มเติมเต็มในส่วนของด้านท้ายให้มันดูเท่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสาอากาศนะครับจริงๆตัวเสาอากาศเนี่ยจะมีอยู่ด้านบน นะครับ อยู่ด้านหน้าเสาอากาศอยู่ด้านหน้านี่ นะครับเสาอากาศจะเป็นแบบนี้อยู่เห็นไหมนี่เสาอากาศอยู่เป็นตัวนี้นะครับ ก็ เช่นเดียวกันด้านท้ายมีการปรับลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากมายนักนะครับไฟตรงท้ายเพิ่มตัว ไฮบริดให้รู้ว่าคันนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับด้านใน อ๋อล็อกอยู่ ก็มีโช้คผ่อนแรงนะครับแต่ว่าไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรเข้ามาให้นะครับด้านหลัง เช่นเดียวเหมือนเดิม XL7 นะครับพับเบาะง่าย นะครับพับเรียบพับอะไรเงี้ยมันพับได้หลากหลาย step นะ ด้านใน แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับจะมีในส่วนของตัวเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวบริเวณด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูในส่วนของตัวไฮบริดกันนิดนึงครับว่าเขาเก็บแบตเตอรี่ไว้ตรงไหนครับใน XL7 นี่ครับเขาไว้ที่ ด้านใต้เบาะคนนั่งนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตัว Ertiga นะครับก็ทำให้คันนี้นะครับมีแรงบิดเพิ่มขึ้นมาจากตัว Ertiga ตัวเก่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ50 นิวตันเมตรซึ่งถือว่าเยอะนะครับสำหรับตัว เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าที่เพิ่มขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับก็จะมีพวกลายไม้ใหม่นะครับที่เป็นตัวลายไม้ที่ดูแล้วแบบว่าเหมือนลายหินอ่อนสวยๆนะครับแล้วก็หน้าจอ มีระบบ เป็นทัชสกรีนนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจอที่เป็นระบบไฮบริดกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็น ระบบไฮบริดเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะ สวยงามมากเราให้ดูเป็นกุญแจแล้วก็ push start สตาร์ทเร็วอ่ะบอกเลยสตาร์ทเร็วมากนะครับเพราะว่าเขาเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอยู่แล้วนะครับนี่ ก็จะมีตัวเครื่องยนต์นะครับตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ นะครับ ถึงเบรก ไม่ต้องตกใจครับเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เป็นเสียงของกล้องที่เขาติดมากับรถนะครับซึ่งมีเป็นระบบ safety ของเขาให้มาระบบ safety ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงล่างหรือแม้แต่ตัว คอนโซลหรือแม้กระทั่งตัว body เนี่ยเขาก็จะเป็น Heartect หมดเลยนะครับช่วงล่างถือว่าแพลตฟอร์มค่อนข้างแน่นนะครับจริงๆแบตเตอรี่ เวลาตอน ทำงานเนี่ยค่อนข้างจะเติมเต็มในส่วนของช่วงที่ต้องการจะเร่งแซงนะครับ เหมือนมี supercharge เบาๆนะครับให้เราได้เร่งแซงได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยมาเป็นแบบ flat torque นะครับแรงบิดถ้าเกิดเราขับ เนียนๆเท้านะครับแรงบิดเนี่ยไต่จนขึ้นมาถึง440 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะเป็น flat torque ที่แบบว่าค่อนข้าง เป็นเลขเป็นตัวกราฟที่ค่อนข้างชันนะครับแล้วก็วิ่งยาวขึ้นอย่างนี้เลยแต่อยู่ที่เวลาตอนคุณขับนะครับคุณจะกดคันเร่งหนักหน่วงหรือว่าค่อยๆกรอคันเร่งหรือว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับมันจะทำให้การใช้ประสิทธิภาพของตัว มอเตอร์และก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็นระบบ Mild Hybrid เนี่ยมันเติมเต็มแล้วก็ใช้งานฟังก์ชันได้ค่อนข้างครบครันแล้วก็ถูกต้องตามที่เขาออกแบบมานะครับเพราะว่ารถจริงๆแล้วถ้าคุณขับเป็นนะคันนี้เราบอกเลยว่าขับสนุกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีแรงบิดมาขึ้นกว่าเดิมพร้อมกันกับตัวประหยัดน้ำมันผมขับมาจากกรุงเทพนะครับมาถึงสวนผึ้งเนี่ยหัวตึงๆมาเนี่ยอยู่ประมาณ 14.5 15 ประมาณนี้กิโลลิตรนะครับนี่ความเร็วไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วเราก็ไปเข้าไปใน ทางฝุ่นรวมถึงในส่วนของตัวที่เป็นทางคดเคี้ยวแล้วมันต้องใช้ เรียกว่าอะไรคันเร่งค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าจอตอนนี้มันเป็นยังไง 12.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ ถือว่ารับได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1,500 แต่เราก็ขับขี่กันแบบว่าหนักหน่วงนะครับตอนเวลาตอนในหุบเขาหรือว่าทางที่เป็นทางฝุ่นไปลุยน้ำก็มีนะครับลุยฝุ่นทางขึ้นทางเป็นหินลอยก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว การใช้งานจริงๆนะครับสำหรับ ในส่วนของ Suzuki XL7 ก็หลังจากที่ขับมาสักระยะหนึ่งนะครับ กรุงเทพมาที่สวนผึ้งนะครับ ก็ พบอัตราอย่างแรกเลยก็คืออัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้น อันนี้ประหยัดน้ำมันเนี่ย หลายคนบอกว่ามันประหยัดสักแค่ไหนก็คือประหยัดกว่าตัวที่เป็น XL ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดคุณขับได้ถูกตามรถที่เขาออกแบบมานะครับ ค่อยๆเดินคันเร่งค่อยๆกดค่อยๆเติมนะครับ ไม่ใช่แบบว่ากด kick down kick down เดี๋ยวขึ้นเนินลงเนินอะไรเงี้ยคุณกดส่งอย่างเดียวเนี่ยอันนั้นอ่ะมันก็ไม่ประหยัดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าอยากประหยัดขับเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไปนะครับ ดู ไฟที่หน้าจอที่มันเป็นสีฟ้าๆที่เพิ่มทำให้อัตราเร่งมันค่อนข้าง สมมุติเราใช้ตัวไฮบริดเขาเป็นเนี่ยนะครับคันนี้บอกเลยว่าก็ค่อนข้างประหยัด นะครับ เดินทางสบายนะครับ ทางขรุขระหรือว่าทางทุรกันดารเนี่ยมันสามารถไปได้หมดนะครับ ด้านบนหลังคาเนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็น roof rack อะไรเนี่ย roof rack หลังคาอะไรเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ติดหลังคาหลังติดเต็นท์อะไรเนี่ยได้สบายนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆเขามีมาให้ครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวกล้องมีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องถอยนะครับเวลาถอยก็กล้องมีกล้องมาให้ นะครับนี่มีกล้องให้นี่หรือว่าคันนู้นเห็นไหม คันนู้นก็ติด roof rack หลังคามาให้เลย อันนี้แบบว่าใช้งานได้จริงแล้วข้างบนนี้เป็นเต็นท์ที่เป็นบ้านเลยนะครับ นอนข้างบนรถยังได้เลยในรถก็นอนได้นะครับสำหรับสายแคมป์นี่ก็แนะนำเพราะว่าเบาะด้านหลังเนี่ยมันสามารถปรับได้เรียบนะครับ แล้วก็มีพวก wireless charge มาให้นะครับตรง wireless charge ตรงนี้มีมาให้ด้วย แล้วก็มี USB นะครับ 12 โวลต์ Air Auto นะครับหน้าจอเป็น touch screen เกียร์มีไล่มาจนถึงแล้วก็มี L นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Overdrive นะครับ รวมถึงเบรกมือเนี่ยผมว่าไม่ต้องเป็นเบรกมือไฟฟ้าหรอกเบรกมืออย่างนี้ก็ดี เพราะไม่งั้นเนี่ยราคามันโดดเกินไป แต่ณวันที่เรารีวิวอยู่นี้ยังไม่รู้ราคานะ เรามารีวิวก่อนที่จะ เราจะรู้ราคาว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เจอกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ เรารู้ราคาพร้อมกันว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับแล้วมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่คาดว่าคงเพิ่มจากตัวเก่าไม่มากนักนะครับ แต่ว่าก็มาเติมเต็มในส่วนของ ฟังก์ชันการใช้งานหลากหลายสำหรับคนที่ชื่นชอบ Suzuki แล้วก็ XL7 อยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มระบบไฮบริดขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Suzuki นะครับ ที่ให้รถเรามาแล้วก็ไปขับกันสมบุกสมบันสนุกสนานมากนะครับคราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ
golikeไปที่ชอบ